สำหรับรถใครนะครับที่รอบต้นไม่มาปลายไม่ไหล เครื่องอืดขี่ไม่สนุกวันนี้ Motofiix มี 3 สเต็ปอัพความแรงง่ายๆ ในราคาประหยัดมาฝาก เริ่มกันที่สเต็ปที่ 1 เปลี่ยนเม็ดตุ้ม ซึ่งที่ร้าน Motofiix นะครับเราก็มีเม็ดตุ้มแต่งของ TCA จำหน่าย วัสดุเนี่ยทำมาจากคาร์บอนเกรดพิเศษ ทนความร้อนได้สูงถึง 300 องศา มีน้ำหนักเม็ดที่แม่นยำซึ่งตัวน้ำหนักเนี่ยสามารถดูได้ที่หลังแพ็กเกจแบบนี้เลย มีด้วยกัน 2 ราคาได้แก่ 180 บาท และ 300 บาท ต่อมาสเต็ปที่ 2 กรองอากาศแต่งเนี่ยก็ต้องมาและโดยที่ Motofiix ก็มีจำหน่ายอีกเช่นเคย ไม่ว่าจะเป็น BMC หรือ Hurricane เปลี่ยนไปนอกจากจะได้อัตราเร่งที่ดีขึ้นแล้วเนี่ยยังสามารถกรองฝุ่นได้ถึง 98.5%เลยนะครับ และก็ยังจะช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ให้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วย และสเต็ปที่ 3 สเต็ปสุดท้ายล้างชุดข้าง ถือว่าการล้างชุดข้างนะครับเป็นหัวใจหลักเลยของรถสกูตเตอร์เพราะจะทำให้การทำงานของระบบขับเคลื่อนเนี่ยราบรื่นมากยิ่งขึ้น ก็จะส่งผลให้อัตราเร่งของเครื่องยนต์เนี่ยราบรื่นขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง และสำหรับใครนะครับที่กำลังเจอปัญหาเครื่องอืดขี่ไม่มันมีเสียงขณะขับขี่ Motofiix พร้อมรับจบให้คุณ พร้อมให้บริการโดยทีมช่างมืออาชีพ หากใครที่สนใจเข้าใช้บริการนะครับ ตอนนี้ Motofiix มีให้บริการทั้งหมด 3 สาขา ไม่ว่าจะเป็นถนนจันทร์เอกชัย34 และซอยสุขุมวิท 71 หรือท่านใดที่ไม่สะดวกมาหน้าร้านก็สามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ
Music license.